สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ บุญรวีมารายงานตัวนะครับมานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้ เอาอะไรตรงมีอะไรมาสนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน บางวันก็ตึงเครียดครับบางวันก็เฮฮาปาร์ตี้ เอากันแบบสบายๆอย่าไปคิดอะไรมาก หลายท่านแสดงความเห็นว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องหลักวิชาการต้องอย่างนั้นผมขอบคุณแต่บางทีผมทำไม่ได้มันคนละสไตล์กับผม คือผมจะเอาตามใจทุกอย่างคงไม่ได้ จะให้ผมมานั่งเชียร์โทนี่อย่างเดียวผมก็ทำไม่ได้ จะให้ผมมานั่ง ยำประยุทธ์อย่างเดียวผมก็ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้แต่ทำทุกวัน <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าพี่น้องประชาชนน่ะหัวใจมันเหมือนกันกับผม มันมีความทุกข์เหมือนกันกำลังเห็นไฟกำลังจะขึ้นราคา ขึ้นราคายูนิตละห้าบาทตายห่าแล้วแล้วกูจะอยู่จะกินยังไง ไปดูครอบครัวที่เขามีความทุกข์สิเขาตกงานกันทั้งบ้าน ไม่มีงานทำทั้งบ้านแต่ก่อนยังมีงานโรงงานโรงงานปิด โรงงานย้ายหนีตัวเองก็ไม่อยู่กับบ้านปลูกปลูกมะเขือปลูกแตงกวาอะไรกิน กลับบ้านนอกหมดในกรุงเทพนี่เงียบหมดตอนนี้ครับ นี่คือความจริงที่เป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ผมตะโกนบอกตั้งแต่วันแรกที่ผมมานั่งคุยในรายการข่าวทะลุไมค์ ผมบอกแล้วบ้านเมืองมันต้องเป็นประชาธิปไตย ผมพูดครั้งแรกแล้ว พูดวันแรกถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยมันไม่มีทางที่จะอยู่ได้ประชาธิปไตยคืออะไร คืออำนาจมาจากประชาชนโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชนแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อำนาจมาจากประชาชน อำนาจมาจากคณาธิปไตยคือคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งที่มาเสวยสุขมาเสวยสุขสุขทุกอย่างมาเสวย เงินทองของแผ่นดินบางคนเนี่ยคนเดียวแต่มึงมีตำแหน่งกันตั้งเป็นร้อยตำแหน่ง กินเงินเดือนเป็นร้อยตำแหน่งเป็นสามสิบตำแหน่งสี่สิบตำแหน่งห้าสิบตำแหน่งถามมึงทำงานได้ไงบางคนไม่ได้ประชุมเลยซัดเงินเดือนเดือนละสองสองล้านแปดที่ปตท. คนนั้น ก็ไอ้อย่าไปบอกเลยท่านรู้แล้วเดี๋ยวผมจะหาว่าไปว่าเขามากตู่เตาอังโลเอาเหอะไม่เป็นไร คือเป็นการท้วงติงครับ เป็นการท้วงติงเป็นการบอกกล่าวว่าเฮ้ยนี่มันเกินเลยไปแล้วประชาชนเขาเริ่มทนไม่ได้แล้ว เริ่มทนไม่ได้ตั้งแต่คุณชัชชาติได้ผู้ว่ากทมล้านสามกว่าคะแนนล้านล้านสามแสนเสียงกว่าคะแนนจะเห็นว่าประชาธิปไตยเริ่มมาแล้วเริ่มเห็นคุณค่าของประชาธิปไตยแล้ว และยิ่งชัดเจนก็คือการเลือกตั้งที่ลำปางผมต้องขอบคุณพี่น้องชาวลำปาง นี่คือตัวอย่างที่ดีที่ทำให้ประชาชนเห็นทำให้นักการเมืองหัวงอกหัวดำทั้งหลายได้รู้ว่ากูไปไม่รอดแล้วที่ไปกินกล้วยกูไปไม่รอดแล้วที่เกาะขาเผด็จการ เวลานี้กำลังกลับลำแล้วครับ กำลังกลับลำผมถึงบอกวันนี้ฝังกลบพรรคเผด็จการ ฝังกลบแน่นอนครับเลือกตั้งคราวหน้านี่ฝังกลบแน่นอน ฉะนั้น มันก็มาถึง คุณธรรมนัสว่าไง ธรรมนัสครึ่งบกครึ่งน้ำไหม จะอยู่ซีกไหนอยู่ซะให้แน่ นี่นี่คือบทเรียนราคาแพงนะที่ลำปาง คุณส่งอดีตสสซึ่งเคยได้เป็นสสเป็นมีคะแนนเสียง และ คุณดูแลการเลือกตั้งที่ไหนก็ไม่เคยพลาดแต่คราวนี้มันเสียฟอร์ม เสียฟอร์มให้กับพรรคเล็กๆซึ่งไม่มีตังค์แต่มีอุดมการณ์ มีอุดมการณ์เปี่ยมล้นอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ห่างกันหลายลี้ห่างกันเป็นหมื่น นี่คือการแสดงพลังของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าลำปางเอาแล้วแล้วคุณจะเอากันไหม ก็เลยทำให้พรรค ที่อิง ที่อิงเผด็จการทั้งหลายเริ่มกลับตัวครับ แม้กระทั่ง แม้กระทั่งพรรคเศรษฐกิจไทยเมื่อวานเนี่ยผมฟังคุณบุญสิงห์วรินทรักษ์ในฐานะนายทะเบียน เศรษฐกิจไทย สองสาม วันมาแล้ววันนี้วันศุกร์แล้วนะครับท่านผู้ชมลืมรายงานวันวันนี้วันศุกร์ครับตรงกับวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็เอาเบื้องหลังอันนี้มาพูด มาพูดเพราะมันเป็นข้ออ้างอิงได้ คุณบุญสิงห์วรินทรักษ์นายทะเบียนของพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งเป็นพรรคของคุณธรรมนัส บอกว่าผู้สมัครของเศรษฐกิจไทยที่แพ้การเลือกตั้งซ่อมสสลำปางเขตสี่ให้กับพรรคเสรีรวมไทยขาดลอย จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีปัจจัยการเมืองอื่นมาเกี่ยวข้องว่ายอมรับว่าผลที่ออกมาผิดพลาด จากที่หาเสียงมาก็มั่นใจว่าจะชนะ ขณะที่พรรคเสรีรวมไทยยังคิดว่าอาจจะแพ้เรา ผลที่ออกมาครั้งนี้ยอมรับว่าเป็นเรื่องพรรคก็ต้องไปทบทวนการทำงานว่าพลาดจุดไหนยังไงเพื่อปรับแผนการทำงานต่อไป นักข่าวถามว่าประเมินสาเหตุที่เพลี่ยงพล้ำครั้งนี้ยังไง คุณบุญสิงห์ยอมรับว่าแนวทางการหาเสียงแบบสร้างสรรค์ที่นำเสนอ ที่นำเสนอเนี่ย ผลงานนำเสนอผลงานและสิ่งที่พรรคจะขับเคลื่อนเพื่อทำประโยชน์ให้บ้านเมืองและประชาชนในอนาคตไม่ได้พูดถึง นะคืออย่างนี้คุณธรรมนัสไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลแล้ว ฉะนั้นจะเอาผลงานในรัฐบาลมาเนี่ยมันไม่ได้แล้ว ผลงานที่คุณจะอยู่ซีกไหนถ้ามุติว่าคุณจะอยู่ซีกฝ่ายค้าน คุณก็ไม่ชัดเจน เวลาซักฟอก ก็นั่งดูเฉยๆก่อน นะ และถ้า หลักฐานชัดเจนผมก็จะร่วมลงคะแนนด้วยพูดได้เท่านี้แต่ยกเว้นลุงป้อมคนเดียว นี่คือความไม่ชัดเจนของพรรค เศรษฐกิจไทย ผมพูดตรงๆนะพี่ธรรมนัส นี่คือความไม่ชัดเจนท่านก็รู้ในพรรคท่านก็รู้ เวลานี้ความคิดของในพรรคก็แตกกันหลายฝ่าย แตกกันหลายฝ่ายเฮ้ยกูจะไปทางไหนดีเพื่อจะเป็นสสต่อจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากูจะขึ้นเขาลงเขาลงห้วยลงน้ำหรือลงกระทะทองแดงยังไงเว้ยเฮ้ยนี่คิดกันอย่างนี้ เสร็จแล้วเสียงส่วนใหญ่บอกเฮ้ย พี่ธรรมนัส ไปอยู่พรรคเพื่อไทยดีกว่าอ่าเข้าไปแตะนั่นแล้วเห็นพรรคเพื่อไทยกำลังแลนสไลด์ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้คุณธรรมนัสก็อยู่ที่นี่มาก่อน เขาก็สนิทสนมกับคุณทักษิณ เมื่อไม่กี่วันมานี่ไม่สัปดาห์ก่อนที่บอกไปสิงคโปร์เขาก็มีโอกาสเจอคุณทักษิณ คุณโทนี่ ฉะนั้นการที่คุณธรรมนัสจะกลับลังเนี่ยมันก็เป็นของขวัญอย่างดีของเพื่อไทยที่จะผนึกกำลังให้เพื่อไทยเนี่ยมันแน่นเข้า มันแน่นเข้าและก็แรงเข้า มันก็เลยกลายเป็นที่มาของ อ่าที่มาของรายการว่าจะไปซบพรรคเพื่อไทย จริงหรือเปล่าจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงนี่เป็นแต่เพียงข่าววงใน มันต้องดูกันต่อไป มันต้องดูต่อไปต้องดูหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าธรรมนัส ชักธงรบจริงหรือเปล่าเหลืออีกไม่กี่วันนี่แหละครับ หลังจากวันหยุดนี่เหลืออีกไม่กี่วัน ก็จะรายการเข่งปีกันวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองลงมติในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พี่น้องทั้งหลายอย่ากระพริบตา ทีนี้ไอ้พรรคเล็กซึ่งหลายคนกำลังจับตามองว่าจะเดินตามประยุทธ์ไหม จะเดินตามประยุทธ์ไหมเพราะไอ้ห้าร้อยเขาก็ให้แล้ว นะหนึ่งร้อยที่ลุงป้อมวาดหวังไว้ก็ถูกหักไปแล้ว ถูกหักหลังไปแล้ว อ่าเพราะว่าผู้นำใหญ่ตู่เตาอังโลเขาจะเอาห้าร้อย พรรคเล็กก็อยากได้ห้าร้อยเพราะว่าเจ็ดหมื่นหนึ่งมันได้หนึ่งกันเออมันได้หนึ่งเสียงจากสสบัญชีรายชื่อ ผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย เจ็ดหมื่นหนึ่งมึงจะได้เหรอ เจ็ดหมื่นมันยังไม่ได้เลยคราวที่แล้วขนาดง่ายๆยังไม่ได้เลยบางคนได้ได้เจ็ดสองหมื่นเจ็ดใช่ไหม สองหมื่นเจ็ดได้เป็นสส สามหมื่นได้เป็นสสสี่หมื่นได้เป็นสส เอาห้าร้อยหารเหมือนกันแต่คราวนี้เจ็ดหมื่นถามมันจะได้ไหมล่ะ ทำอะไรบ้างตลอดเกือบสี่ปีเนี่ย ผมไม่ได้ว่าหรอกผมไม่อิจฉาหรอกผมถูกถีบถีบกระเด็นลงแม่น้ำเจ็ดหมื่นหนึ่งเนี่ยกูตัวจริงเว้ยอ่าแต่กูถูกสูตรพิสดารกลั่นแกล้ง กูยังไม่ได้เลยแต่ผมไม่ว่าหรอกครับ ไม่ว่าเฮ้ยแต่ด่าไปเยอะแล้วนะ <laughs> ขนาดไม่ว่านะเว้ยเอาเอาไอ้พรรคเล็กว่าไงพรรคเล็กว่าไง ไอ้พรรคเล็กว่าไง เขาว่าอย่างนี้ อ่าเขาเรียกเสียงอะไรสิบหกใช่ไหม อ่าพรรคเล็ก พิเชษฐ์สถิราชวานสสบัญชีรายชื่อกลุ่มสิบหกบอกว่าผลการเลือกตั้งสสลำปางเขตสี่ที่ผู้สมัครสสพรรคเสรีรวมไทยชนะอย่างพลิกความคาดหมายสะท้อนให้เห็นว่ามันเป็นคะแนนจากความรู้สึกของประชาชนจริงๆไม่มีการซื้อเสียงมาเกี่ยวข้องนี่ทุกคนยอมรับนะเพราะว่า เสรีรวมไทยเขาไม่ยอมหรอกครับที่จะไปซื้อเสียงเขาเดินตามระบอบประชาธิปไตยสู้กันเพียวๆลูกผู้ชายอย่างเสรีพิสุทธิ์ แล้วบอกว่าพิเชษบอกว่าหัวหน้ากลุ่มสิบหกนะ บอกว่าถ้าซื้อก็ไม่คุ้ม เนื่องจากไม่รู้ว่าอายุรัฐบาลจะอยู่ครบวาระในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าไหม จึงเห็นว่าประชาชนลงคะแนนโดยยึดหลักการเลือกเสียงฝ่ายค้านไม่เอารัฐบาล ส่งใครมาก็ไม่เลือกสะท้อนความนิยมรัฐบาลตกต่ำอย่างหนักนี่พิเชษบอกนะว่ารัฐบาลตกต่ำอย่างหนัก หากผมเป็นร้อยเอกธรรมนัสจะประกาศตัวชัดเจนว่าไม่ยืนอยู่ข้างรัฐบาลอีกต่อไป ส่วนท่าทีกลุ่มสิบหกคงต้องหารือกัน ที่จะอยู่ร่วมรัฐบาลหรือไม่ วันที่สิบแปดวันที่สิบแปด ก็คือวันอะไรล่ะวันนี้สิบห้ามั้ยสิบหกเออวันจันทร์ สิบแปดวันจันทร์จะนัดคุยกันกับสสกลุ่มสิบหกคือพรรคเล็กเนี่ยนะเพื่อประเมินผลการเลือกตั้งซ่อมลำปางและท่าทีจะอยู่ร่วมรัฐบาลหรือไม่ แม้จะแก้ไขกติกา การคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้หารด้วยห้าร้อย มันก็ไม่ได้การันตีว่าพรรคเล็กจะได้สสกลับเข้ามา ก็เรื่องจริงอ่ะ ก็เรื่องจริงก็ไปดูที่คุณเป็นสสคุณได้คะแนนถึง เจ็ดหมื่น ไหม เอาห้าร้อยหารสามสิบห้าล้านที่มาใช้สิทธิ์เมื่อปีหกสองอ่ะ คุณได้ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไหมนี่คะแนนพึงมีนะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน พวกคุณยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลยและทำความดีความชอบอะไรไว้บ้างนี่ต้องคิดตัวเองผมไม่ได้ด่าคุณ ผมไม่ได้ด่าคุณแต่ผมพูดให้คุณคิด นะคุณเป็นพนะหัวใจพนะสพนะท่านสสผู้ทรงเกียรติไอ้ผู้ทรงเกียรติทั้งนั้นแหละให้คุณคิดครับให้คุณคิด ให้คุณคิดเพราะเวลานี้บ้านเมืองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเทรนโลกวันนี้คือเทรนโลกอุตสาห ระบอบประชาธิปไตย มันเป็นเทรนโลกระบอบประชาธิปไตยอำนาจประชาชนต้องยิ่งใหญ่เหมือนศรีลังกาเห็นไหม กฎหมายไม่มีความหมายอำนาจประชาชนยิ่งใหญ่ครับไล่แม่งเลยฮะแต่ทำผิดกฎหมายนิดหน่อยนะไปเผาบ้านนายกบุกทำเนียบไปเลยเออไปเล่นนงเล่นน้ำหน้าทำเนียบ คือเขาทนไม่ได้อะ เขาทนไม่ได้คนไทยเนี่ยเขาทนอยู่เวลานี้ทนนะ อยู่ทนจนคนพม่าเขาบอกไงเขาบอกว่า เขาบอกว่าก็อยู่อย่างไทย ทุนทนไม่ได้ก็อยู่อย่างไทยก็อยู่อย่างนั้นนะพม่าเขาก็ทนไม่ได้ไงอ่าเผด็จการเข้ามาเขาก็ลุกแหลกลานหมดอ่าคือคือเขาก็สู้แต่การสู้บนท้องถนนเนี่ย มันไม่มีทางชนะ มันไม่มีทางชนะ ทางสู้อย่างเดียวคือการสู้ตามรัฐธรรมนูญ เขาบัญญัติมาอย่างนี้กูก็สู้อย่างนี้ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนเลือกฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมด ทั้งหมดที่เห็นหน้าตาตอนนี้ก็มีเพื่อไทย เสรีรวมไทยก้าวไกล และกำลังจะคลอดแวะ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 มาก็คือพรรคของผม คือรวมใจไทยซึ่งผมยืนหลักตรงนี้ประชาธิปไตยมาสามปีแล้ว มาสามปีแล้ว อันนี้เป็นหลักที่ผมยึด ถ้าทำแบบประชาธิปไตยไม่ได้ผมไม่ทำผมนอนอยู่บ้าน ผมจะไม่ยอมเป็นเผด็จการเด็ดขาด พูดมาตั้งแต่ก่อนแล้ว ตั้งแต่คุณไปนิยมยกย่องเผด็จการไปเฮโลสารพาเลือกประยุทธ์กัน ผมไม่ได้เห็นด้วยอะไรเลย ผมไม่ได้พิศวาสอะไรเขาเลยเพราะเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากประชาชนมาจากสวสองร้อยห้าสิบคนที่ด้านหน้าหน้าด้านตั้งกันขึ้นมา ผมถึงบอกวันนี้มันมาแล้วมันถึงเวลาแล้วจากเหตุการณ์ในกรุงเทพที่เลือกผู้ว่าจากเหตุการณ์ในลำปางที่เลือกสสพรรคฝ่ายค้านเข้าไป ตบหน้าซีกรัฐบาลอย่างฉาดใหญ่คะแนนมากกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการตบหน้าสั่งสอนในทางประชาธิปไตยครับท่านผู้ชม ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเทรนด์โลกวันนี้มันเป็นเทรนด์โลกระบอบประชาธิปไตยคุณประยุทธ์ฟังผมไว้วันนี้ การประชุมนานาชาติที่เขาเรียกเอเปก การประชุมเอเปกเนี่ยคราวที่แล้วสมัยคุณทักษิณเป็นนายกใช่ไหมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านายประยุทธ์จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพไหม ได้เป็นเจ้าภาพไหมไทยเป็นเจ้าภาพแน่แต่ประยุทธ์เป็นผู้นำของประเทศจะได้ทำหน้าที่ตรงนี้หรือไม่ ยี่สิบเอ็ดชาติผู้นำเศรษฐกิจเอเปกเนี่ยผมจะบอกให้ ที่จะประชุมกันในเดือนพฤศจิกายนไม่ว่าจะเป็นจีนอเมริการัสเซียสหภาพยุโรปญี่ปุ่นออสเตรเลียอะไรก็แล้วแต่ หลายประเทศที่ผมเอ่ยชื่อเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในซีกประชาธิปไตย ถ้าอยู่ในซีกประชาธิปไตยเนี่ย เขาก็จะยึดถือประชาธิปไตยฉะนั้นผมถึงบอกว่าเทรนโลกวันนี้มันคือประชาธิปไตย ตั้งแต่ประยุทธ์ยึดอำนาจจากผู้หญิงคนนั้น ยึดอำนาจจากผู้หญิงนะ ผู้หญิงคนนั้น ยึดอำนาจเมื่อยี่สิบสองพฤศจิกพฤษภาคมปีห้าเจ็ด เชื่อไหมยังไม่เคยมีการประชุมนานาชาติใหญ่ๆอย่างนี้เกิดขึ้น ถ้าเขาจะมีการประชุมอาซ่งอาเซียนอะไรมันจะข้ามหัวไทยไปหมดไปประชุมที่เวียดนามไปประชุมที่สิงคโปร์ไปประชุมที่อินโดนีเซีย นี่คือเหตุที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเขารังเกียจไง เขารังเกียจไงวะ นี่ฟังยังไม่รู้เรื่องหรือไงสลิม ฟังรู้เรื่อง ฟังให้รู้เรื่องหัดโผล่มันจะโคลนบ้าง ฉะนั้นการตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเพื่อเลือกตัวเองเป็นนายกเนี่ย ถามว่านานาชาติเขาโง่เง่าเต่าตุ่นกินแกลบกินล่ำหรือยังไง เขาคันโง่ขนาดนั้นเหรออเมริกามันโง่เหรอมันไม่รู้เหรออังกฤษมันโง่มันไม่รู้เหรอสิงคโปร์มันโง่ไม่รู้เหรอ ญี่ปุ่นมันโง่ขนาดนั้นเหรอออสเตรเลียมันโง่เง่าเต่าตุ่นขนาดนั้นเขารู้ การประชุมเอเปกเอาเท่าย้อนไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี เขาเคยจัดประชุมครั้งล่าสุดเมื่อปีสี่หก เขาประชุมเอเปกครั้งที่สิบเอ็ด ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนนั้นเครดิตไทยดีมาก เครดิตไทยดีมาก จากรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะรัฐธรรมนูญเป็นฉบับปีสี่สิบ ความเป็นประชาธิปไตยตอนนั้นมีมากครับท่านผู้ชม มีมากประชาชนมีส่วนร่วมในการประชุมเอเปกอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเพราะเห็นแก่ชื่อเสียงของประเทศครับพี่น้องทั้งหลาย คนเห็นแก่ชื่อเสียงของประเทศคุณทักษิณก็ทำหน้าที่ได้ดีพูดภาษาอังกฤษได้ดี ทำหน้าที่สื่อสารกับชาวต่างชาติได้ดีกับผู้นำต่างชาติได้ดี ตอนนั้นเครดิตไทยดีครับ จากรัฐธรรมนูญปีสี่สิบความเป็นประชาธิปไตยของฉบับรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบมันมีมาก ประชาชนมีส่วนร่วมมาก ไทยมั่นคงไทยเข้มแข็ง และไทยสามารถใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดในเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรากำลังจะเป็นเสือตัวที่ห้าเฮ้ยเว้ย เรากำลังจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย ต่อจากไหนต่อจากญี่ปุ่นต่อจากจีน ต่อจากเกาหลีใต้ต่อจากสิงคโปร์ อยู่ๆก็ล้มคว่ำขมำหงาย เพราะ ในผู้นำคนนี้ มายึดอำนาจอ้างว่า จะต้องปฏิรูปการเมืองปฏิรูปหาหอกอะไรต่างๆแล้วมันปฏิรูปอะไร การเมืองปฏิรูปอะไร เขาคืนอำนาจให้ประชาชนไปแล้วผู้หญิงคนนั้นนะ เสร็จแล้วมีการเลือกตั้งคุณก็ไปบุก ไปกระทืบคนที่ไปเข้าลงคะแนนเสียงไอ้พวกนกหวีดอะ เนี่ยผมเท้าความให้เห็นเอาแล้วผมเล่าให้ท่านฟังเป็นฉากๆเดี๋ยวท่านลืมคนไทยนี่ขี้ลืม อย่าลืมอย่าลืมเหตุการณ์กรุงเทพที่เลือกชัชชาติอย่าลืมเหตุการณ์ที่ลำปางที่เลือกพรรคเสรีรวมไทย ฉะนั้น ผมก็ดูเวลานี้ตอบรับมาแล้ว ปักกิ่งสีจิ้นผิงเขาจะมาแต่ประเทศอื่นยังไม่ตอบรับนะ ปกติผู้นำเนี่ยอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างรัสเซียอย่างจีนเนี่ย เขาไม่ไปไหนง่ายๆครับท่านผู้ชมจะไปไหนแบบสเปะสปะมันไม่มีแล้ว ตอนไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณทักษิณ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดีอเมริกามาครับ จอร์จ ดับเบิลยู บุช วลาวลาดิมีร์ปูตินมาครับ หูจินเทาของจีนตอนนั้น ท่านมากันครบ ผู้นำญี่ปุ่นผู้นำเกาหลีใต้ผู้นำแคนาดาผู้นำอาเซียนมากันครบพร้อมหน้าพร้อมตา แต่การประชุมปีนี้ผมหวั่นๆว่าจะมีใครมาไหม ผู้นำจะมีมาไหมหรือจะมีตัวรองๆมา เพราะเรามีรัฐธรรมนูญปีหกสิบซึ่งมีผลผลิตจากการรัฐประหารของเผด็จการ จนทำให้สหประชาชาติเขาตำหนิติเตียนว่า ประเทศกาลาแลนด์ของเรานี่ ไอ้ประเทศไทยเอาเอาประเทศไทยของเราเนี่ย สิทธิมนุษยชนติดลบ เสรีภาพติดลบครับ ติดลบจริงๆนี่คือเรื่องราวที่เล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ติดลบเพราะเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมันก็มาถึงปัญหาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน เศรษฐกิจ พังชิบหายวายวอด ไม่ใช่ซอพังนะพัง คนจนพุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้คนถือบัตรบัตรทองเนี่ยถึงสี่สิบกว่าล้าน สี่สิบสี่ล้านประมาณที่ผมจำตัวเลข สี่สิบสี่ล้านคนไทยมีหกสิบหกล้าน มีที่ไม่ถือบัตรทองอีกประมาณสักสิบกว่าล้านสิบสาม สิบสี่ล้าน แล้วคนจนมันสี่สิบกว่าล้านน่ะ เราอยู่กันด้วยความขมขื่นด้วยความระกำด้วยความช้ำชอก เพราะเราไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเราทนกันมาจะแปดปีแล้วแปดปีแทนที่จะออกเวลานี้ จะทะเลือกเถือกเหงือกไปอีกสองปีสามปีบอกว่าเฮ้ยกูกำลังทำโครงการนู่นนั่นนี่กำลังจะดีบ้านเมืองเป็นอย่างนี้อ้างแม่น้ำทั้งห้าไม่รู้ใครเขียนสปีดให้ เขียนแล้วเอามาพูดตัวเองรู้หรือเปล่าล่ะเขาพูดแล้วรู้หรือเปล่า เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแต่รู้เรื่องไหมว่าจะแก้ปัญหาเอาเงินหาเงินเข้าประเทศยังไงจะแก้ปัญหาคนยากคนจนยังไงแล้วก็ไปประกาศส่งเดชว่ากันยานี้หายจนหมด อ่า หนี้สินครัวเรือนจะหมดไป เราเป็นหนี้ไม่ต่ำกว่าสิบสามล้านล้านนะสูงที่สุดในรอบสิบแปดปี คนมีรายได้น้อยคนไม่มีรายได้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านคน ปัญหาคอร์รัปชันบานเบอะรัฐบาลไม่เคยออกตัวที่จะปราบคอร์รัปชัน ใครใครโกงโกงใครใครกินกินใครใครค้าค้าใครใครขายขายใครค้าค้าใครใครค้าค้าใครค้าใครใครขายขายใครใครโอนเงินโอนใครใครโอนโพยกวนโอนใครใครฝากเงินที่สิงคโปร์แม่งหอบไปฝากกันเต็มไปหมด ผมไม่มีตัวเลขอะไรมายืนยันหรอกครับเพราะเขาปิดบัง สิงคโปร์เขาไม่บอกความลับพวกนี้แต่เดินชนกันเกลื่อนหมดผมไปสิงคโปร์เอาเจอไอ้นั่นอดีตสสไอ้นี่สสไอ้นี่รัฐมนตรีไอ้นี่ผู้ช่วยอยู่หน้าห้องรัฐมนตรีเต็มไปหมด เขาก็รู้จักผม ผมเห็นแล้วผมก็แปลกใจมึงมาทำหาอะไรว่าสิงคโปร์ มากันเต็มทุกอาทิตย์ยิ่งปิด สามสี่ วันนี่เพ่นไปสิงคโปร์เต็มหมด พวกนี้เขาโอนเงินไปโอนโพยกวนเสร็จแล้วก็เปิดบัญชีทิ้งรอไว้ เรื่องนี้คุณประยุทธ์รู้ไหมผมมั่นใจว่าท่านรู้ ท่านรู้ปปช.ลุกไปดูสิคดีในปปช.เป็นหมื่นคดีทำทันหรือเปล่า ฉะนั้นนักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า ประเทศไทยเราเจ๊งเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ความเหลื่อมล้ำเอ่ยความจนเอ่ยคนรวย ห่างชั้นกับคนจน นะคนโกงมีเยอะ นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่เราไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ถ้ามันเป็นอย่างนี้อนาคตมันล้มแง่แก่ครับ ล้มกำลังซื้อหดกำลังขายหดจ้างงานหดไม่มีงานทำธุรกิจเพิ่มราคาสินค้าต่างๆราคาสูงขึ้นเพื่อความอยู่รอด เพราะว่า ก็เข้าใจเขาขายสินค้าไม่ได้เนี่ยคนไม่มีตังค์ซื้อ จำนวนสินค้าที่ขายไปก็ลดลงก็ต้องขึ้นราคาเพื่อให้ธุรกิจอยู่ได้ผมเข้าใจเรื่องนี้ ไม่ใช่จ้องจะด่าเขาอย่างเดียว ผมก็หาทางออกให้ ฟังบ้างเวลานี้เงินเฟ้อ สินค้าราคาแพงเพราะสภาวะเศรษฐกิจที่ค่าของเงินมันลดลงอย่างต่อเนื่อง จะซื้อปุ๋ยตัวเดิมราคาแม่งก็ขึ้นไปปาไปเกือบ สองพัน นี่คือการบริหาร การบริหารที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมันมีทางเลือกมากกว่านั้นครับ มีทางเลือกมากกว่านั้นถ้าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจฉลาดสักหน่อย อ่า นะ ต้องฉลาดมากกว่านี้ต้องมีวิสัยทัศน์มากกว่านี้ นะฉะนั้นผมเป็นห่วงเรื่องนี้พูดด้วยความเป็นห่วงผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวคุณประยุทธ์มาพูดไม่เกี่ยว ไม่เอาไม่ได้ไปโจมตีเขาส่วนตัวไม่เอา ผมเอาเรื่องพี่น้องประชาชนที่อดอยากปากแห้งซึ่งมันเกี่ยวพันการบริหารราชการแผ่นดิน ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดในเรื่องร้ายๆทั้งหมด เรื่องดีก็มีแต่มันมีน้อย มันมีแต่เรื่องดังนี้ทั้งนั้นระยำทั้งนั้นมันมีเรื่องที่สร้างความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นส่วนใหญ่ ไปดูสิค่าครองชีพน้ำมันอะไรจะขึ้นราคาคนไม่มีงานทำ นะเงินตราต่างประเทศที่จะหาเข้ามามีน้อยการท่องเที่ยวไม่ยังไม่ประสบผลสำเร็จเริ่มดีขึ้น ผมบอกเลยว่าเริ่มดีขึ้นแต่ยังไม่รู้จะดีเท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลมันจะดีมากกว่านี้การส่งออก ยังไม่เข้าเป้า ไม่สามารถจะหาเงินตราต่างประเทศนี่สรุปแค่นี้ก็แล้วแต่ สรุปแค่นี้ก็แล้วกันมันมีวิธีครับ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องวิธีผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์แต่สัมผัสด้วยตัวเอง ทำมาหากินค้าขายทำธุรกิจตัวเองผมไปดูด้วยตัวเอง และผมไปเห็นด้วยตัวเองแล้วผมก็ใจหายว่าถ้าเรามีอำนาจหรือถ้าเรามีหน้าที่อย่าไปเรียกอำนาจ ผมจะทำให้ดู ผมจะทำให้ดูผมจะทำหน้าที่เป็นเซลแมนค้าขายให้ เอาของโอท็อปไปขายเอาของวิสาหกิจชุมชนไปขายผมจะบุกไปขายทั่วโลกเอาเงินเข้าประเทศ เราเป็นหนี้เขาเป็นสิบล้านล้านต้องหาเงินเข้าประเทศครับ ไอ้นี่พูดแต่อะไรล่ะประชานิยมแจกอย่างเดียวกูจะแจกนู่นแจกนี่แจกเงินเกษียณได้เท่านี้ไอ้นี่ได้เท่านี้เอาผลประโยชน์ไปไปล่อประชาชน ผมไม่มีแล้วครับ เราหาเงินตั้งใจหาเงินอย่างเดียวเข้าประเทศ เอา เอ้ย เบต้ากลูแคนเอาสรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน ใครจะสั่งซื้อข้างล่าง มีหมายเลขโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ต้อง ไม่ต้องติดต่อมาทางคอมเมนต์นะเพราะว่ามันเป็นสาธารณะเป็น public ซึ่งคนดูกันเยอะ คนดูกันเยอะเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ท่านมันรั่วไปถึงนู่นถึงนี่ผมให้เบอร์ท่านก็รั่วไปไม่ต้องหลับต้องนอนละ โทรศัพท์ไปสองหมายเลขที่หน้าจอ แค่นั้นพอ นะอยากจะคุยกับผมฝากเบอร์ไว้คุยเรื่องอะไรยังไงไงผมโทรผมไม่ได้เล่นตัวไม่ได้ยิงยะโสไม่อะไรหรอกผมยืนเคียงข้างประชาชน นะแล้วก็คุยกันได้ นะใครจะสั่งซื้อสินค้าจะสั่งซื้อเบต้ากลูแคนท่านก็รู้คุณสมบัติอยู่แล้ว ซื้อสี่ขวดเนี่ยแถมฟรีหนึ่งขวด add ไลน์เข้ามาก็ได้สองหมายเลขเบอร์นี้โทรไม่ติดเอาอีกเบอร์พยายามหน่อยเขาไม่ได้เล่นตัวมากหรอกครับ <laughs> ไม่ได้เล่นตัวมากเขาก็ขายทุกวันอ่ะวันนี้วันหยุดก็ยังขายอยู่ ยังขายอยู่วันนี้วันศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ก็ไปรษณีย์มันเปิดหรือเคอรี่เปิดแล้วก็ส่งให้หมดนะครับ ส่งให้หมดก็ขอบคุณจริงๆแฟนคลับที่เข้ามาสั่งซื้อเบต้ากลูแคนนะผมขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้าใจคุณสมบัติของมัน เอาละวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เราพบกันใหม่ทุกวันอยู่แล้วตอนเช้าๆนะทุกวันอยู่แล้วขอให้ท่านโชคดีครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม